พี่เอาครับ
ครับ
หนังหนังสือที่เป็นอักษรเบรลอะครับ
ครับ
ราคาแพงไหมครับแล้วก็มีกี่ภาษาเหรอครับ
อืมโอเคจริงๆอักษรเบรลเนอะที่เราเห็นเป็นจุดๆเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วอะช่องหนึ่งอะค่ะหรือเขาเรียกว่าเซลล์หนึ่งเนาะมันจะมีได้มากที่สุดอะคือหกจุด หกจุดในที่เนี้ยแต่แต่แต่ละตัวไม่จำเป็นต้องหกจุดนะบางตัวอาจจะมีแค่หนึ่งจุดบางตัวอาจจะมีสองจุดแล้วก็ลำดับของจุดอะอาจจะแตกต่างกันเช่นสองจุดแนวตั้งกับสองจุดแนวนอนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสองจุดสองจุดแนวตั้ง จุดหนึ่งจุดสองหรือจุดหนึ่งจุดสามอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละตัวกันแล้วทีเนี้ยด้วยข้อจำกัดเนาะที่อักษรเบรลอะค่ะช่องหนึ่งเนี่ยมีแค่หกจุดก็เลยทำให้จริงๆแล้วอักษรเบรลในแต่ละภาษาค่ะจุดอาจจะเหมือนกันก็ได้นะเช่นกอไก่ ในภาษาไทยอ่ะจะตรงกับตัว G ในภาษาอังกฤษ อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าขอไข่จะตรงกับตัว K ในภาษาอังกฤษเนาะทีนี้วิธีการสังเกตเนี่ยเราก็อาจจะดูจากบริบทรอบข้างค่ะเช่นถ้าสมมติว่า เราเจอตัว J จะรู้ได้ไงใช่ไหมว่าตัวตัว J หรือจอจานอย่างเงี้ยเราดูจากข้างๆเลยว่ามันควรอ่านเป็นภาษาไทยหรือมันควรอ่านเป็นภาษาอังกฤษเนาะ